โดดเด่นไม่ซ้ำใครแสนสวยคู่ควรกับผู้หญิงยุคใหม่ หากใครนะคะที่ได้เห็นชุดว่ายน้ำของ AngelysBalek Collection Spring Summer 2020 แล้วก็ต้องสะดุดตาไปกับลวดลายดอกไม้แสนสวยที่มีสีสันโดดเด่นไม่ซ้ำใครค่ะ เพราะว่าเรานะคะได้มีการนำศิลปะหลายแขนงมาผสมผสานกัน จนกลายมาเป็นชุดว่ายน้ำที่คู่ควรกับผู้หญิงยุคใหม่ค่ะ ศิลปะการลงสีน้ำนะคะ ก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งที่ช่างฝีมือเนี่ยบรรจงสร้างสรรค์ลวดลาย ด้วยการใช้เทคนิคผสมน้ำให้เป็นสื่อนำในการวาดค่ะ โดยให้น้ำเนี่ยเป็นตัวหล่อสีนะคะ ตามเส้นสายที่ช่างฝีมือได้วาดลงไป กลายเป็นลวดลายดอกไม้แห่งฤดูกาลในเฉดสีฟ้าและชมพูที่ไล่โทนตั้งแต่เข้มไปสว่างค่ะ ชุดว่ายน้ำที่มากกว่าการพิมพ์ลาย จนกลายมาเป็นศิลปะที่ประดับอยู่บนเรือนร่างได้อย่างลงตัว จึงทำให้ผู้หญิงเนี่ยนะคะ ดูโดดเด่นมากกว่าที่เคยค่ะ